กินด้วยวะ
ไม่กินมันคือขี้กันตือ
มันคือจีไก่เกลือดูที่มันขดบกงหลังอัน
เอ้ยคือฉีก็คือให้ย้ายแต่ว่ากิน
อื
ก็กิน
ไปเบิ่งมองจังซี่มันดูป่ะเป็นเฉียวเป็นเฉียวอยู่
อ หนูนาดูสิมีตามันด้วย ถ้าเห็นอยู่น้ำยายก็จะวิ่งหนีได้เนี่ยยายไม่เอาเลยเนี่ยทำไมเอามันมากินวะมันน่ากินตรงไหนเนาะเนาะมันลายพวกกล้วยเนาะ
ใช่มันน่ากลัวมันหมุนตา
อืมมันเหมือนตา แต่ว่ามันก็อร่อยดีล่ะ
ใช่มันก็อร่อยอ่ะ
แต่ว่าดูมันก็ไม่ไม่น่ากินนะ
มันไม่น่ากินมันน่ากลัว
มันน่ากลัวหลายกว่าน่ากิน
ไม่กินน่ะ
ไม่กินเลย
แต่ว่าก็อร่อย
เอา
โยบดีโดบดีโดไม่กินปฏิทู
โอ้โห
มันเหมือนปลาทูเลยอ่ะ
อะไรเหมือนปลาทูมันเหมือนปลาทูที่ไหนคะลูกอันเนี้ย
มันน่ากลัวมันเหมือนปลาทู
โอ้ เพราะว่าน้องหนูนากลัวประตู
ใช่
อ้ายายบัวรู้แล้ว
ใช่ ใช่ไง
กลัว ปลาทูน่ารักจะตายกลัวมันทำไม หนูกลัวตรงไหนมันปลาทูน่ะลูก
น่ากลัวจะตายอ่ะ
เอายายบัวคือกินฮอดตาลคุณ
ไม่กินอ่ะ
ยานฮอด
มาม่าก็ชอบปลาทูตอนแม่เป็นเด็กน้อยแม่กินปลาทูเนี่ยปั้นปั้นข้าวเหนียวข้าวเหนียวใบใส่ข้าวเหนียวตุ้ยตุ้ยตุ้ยกินย่างน้ำทางไปพูน
อร่อยไหม
โอ้ยแซ่บหลายแล้วเลย
แม่เธอ
กิน
กินตามมันด้วยเหรอ
กินปลาทูหลายเธอเลยยาน
อืมกินจนอ้วนขี้โตะขี้ตุ้ยแล้ว
หนูนะแม่เธอกินปลาทูหลายออกมาเธอเลยยานปลาทู
อ๋อ
อ้ารู้จักว่าเนี่ยยายบัวพูดเนี่ย
รู้
รู้ว่ายังไงเอาแปลยายบัว
มาม่าเป็นปลาโท
มาม่าเธอน่ะกินปลาทูมาก
มาม่าเป็นปลาโทมากแล้วทีนั้นหนูก็กลัวปลาโทเพราะว่ามาม่า
เราพูดใหม่ปลาทู
ปลาทู
เออ เห็นปากออกปลาทู
ปลาโท
เออ เก่งมาก ไม่ใช่ปลาโท
ปลาโท
เออ เห็นว่ายายดาวผิดกับพญาโทไปด่าเขาปะโทปะโทก็ได้เชียร์กันตั้งว่าหมื่นหนึ่งให้เขาแล้วปฏิโทพญายน่าก็เชื่อพญาโทเด้อปฏิโทปฏิโทปฏิโทพญายนั่นแล้วซื้อพญาโทปะโทมึงมึงมาดูถูกกูทียายดาวเครียดนะมันปฏิโทปฏิโทพญายที่ผิดกับยายดาวนะผัดซื้อพญาโท ปรับกันตั้งว่าตั้งว่าเป็นหมื่นหมดนะหนูนะเฮ้ยคือกันกับยายกับอีหลานมักปลาทูกับยายนี้กินปลาทูเหรออีหลานเลยยายปลาทูปลาทู
ใช่ ใช่
ดูปากยายบัวปลาทู
ปลาทูปลาทู
ไปซื้อปลาทูหน่อย
หนูซื้อปลาทูหน่อย
ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่
ยายบัวถามหน่อยเถอะยายบัวได้ยายยายบัวลดกี่โลเนี่ย
โอ้ยยายบัวลดไปสิบเอ็ดโลแล้วค่ะ แล้วยายบัวก็จะเอาตัวแค่น้องหนูนาสิบเอ็ดโลฉันดีใจแล้วสลับเบาโต ถ้าพุ่นเธอเห็นฉันเป็นจังใดคืออึ้งยางบ่
ใช่
โอ้ตีน้องหนูนะ
มวนหมู
อุ้ยแม่นอีหลีติละ
ใช่เมียน
อาปาดอีหลีติอีเมียคือบ่บอกยายบัวตั้งแต่ปืนเฮือน
เมียน ยายบัวจิ
กลัวกลัวยายบัวเครียดเตโอ้ยนี่ไม่ต้องกลัวนะที่นะถ้าผู้ใดอ้วนถ่วงไปโลดที่นะถ่วงเลย
จะเสียใจ
เจ้าคืออ้วนแท้เจ้าคือบ่ไปกินกาแฟ มามาข่อยบางทีนะโอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวนี้ยายบัวอ้วนบ่
ไม่อ้วน
โอ้ยย่านยายบัวเสียใจบ่ติ
บอ
บ่ตอนยายบัวอ้วนไหม
ใช่
โอ้ยอีแม่ข่อยเอ้ยแต่ได้ตวนศาสตร์เด้อ ดูตัว
ไม่กิน
What is up?
เออครับ
Everyone ละปะปะ
Everyone have Leo?
โอ้ทุกให้ทุกคนแล้วเหรอ
100 baht, 100 baht, 100 baht, 100 baht.
โอเคอืม
It's Friday. Today we give the kids some happiness.
อืมให้ทุกคนแล้ว อืม ไปเร็วๆไปกินข้าวกัน
ครับผม
มา มีอะไรกินวันนี้มาดูมาดูทำอาหารให้เด็กๆกิน
มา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 
ทำอาหารให้เด็กๆกินคืออะไรคะ ให้เด็กๆ เออ เด็กๆกิน
But hello, shall I, where are the snacks I buy?
อาหารเด็กๆน้อย ปลาหมึก
นี่เอาใส่หัวได้
แล้วซื้อขนม
นี่เกี่ยวใส่หัวดอก
ซื้อขนมให้กินยายนี้มากินบ่อื่นบ่อยากดอกพี่น้อง อันนี้เป็นช่วงออเดอร์ค่ะ
Bella, vad är kanonen?
<laughs> ถนนเส้นนี้ถ้าข่อยมาอู้เด็กน้อยมีความสุขคือสิตายนี่เด้สิบอกให้เด้อ
Ungarna ska ju få det.
ได้เงินบาทได้เงินคนละได้เงินเอาไปกินขนมมื้ออื่นเด้อ
อ่าบาท
ครับ
อ่า
ได้ตั้มได้จักบาท
Var är kanonen jag köpte?
เดี๋ยวยายนี้มาหาบ่อยๆ
ได้ตั้มได้จักบาท
ควรให้เด็กหน่อย
ร้อยหนึ่ง
อืม
เอานี่ได้จักบาท
ได้ร้อยหนึ่ง
กูละร้อยพอดี
อืม
อันนี้เด้
น้องสกายคือพึ่งมาคือรู้จักว่ายายนี้สิมา
ร้อยหนึ่ง
คือรู้ว่ายายนี่สิมาก็บอกน้องได้น้อยนี่สูเอ
Jag ska ge till dem.
มูมาเล่นน้ำซุป
อเดี๋ยวสิ เอ
Hur många, varför har de tagit dem för?
อเพิ่น
มีปลาหมึกไปเรียนอย่างนี้
มา
ปลาหมึกกินพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน
อย่างปลาเมืองกินจังน้อยมันก็สิเอิ้นมันก็สิยายนี่กินหมูกระทะเด้บัดนี้ <laughs> ก็จะได้เป็นทาสของเด็กได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป้าอย่าเป้าเลือดอย่าเป้า
คุณอาหารเขาอะตัวนี้หนึ่งพันบาทนะคะ <laughs> บ่มีผู้ใดกินได้นี่แม้แต่เด็กน้อยสี่คนนี่ได้กินพี่น้องนี่
เอาปิดตาไป
มัน เขากินแพงก็เขาผุนเป็นบ่ยายเอ้ยยายนี้มากับเด็กน้อยว่างเดี๋ยวถ้าถ้ายายนี้มา
แม่น เด็กน้อยดีใจถ้ายายมีนะ
อืม
มื่อนี้มันคือมันบรูบักกันนั่นคือได้กินพวกสกายอีพอคือรู้จักว่า
อืม
<laughs> ตะลิตัวซาดแท้สกาย
บักอันนั้นกูว่ามาเอาดอก
สิบปีมานี้ศาสตร์มันก็บ่มาวันนี้ยายมี